ฆ่าสินได้ปะสินมันดูเกิดยังไงไม่รู้
โอ้โหถ้าฆ่าได้ก็ดีอ่ะ
行け、
ฆ่าไม่ได้
アレス。
ดูดิแค่ทุเรศจัด
みんなやっちまえ。
4,300อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่มีใครมาสอนด้วยลืม
ค่าสิ
Surprise, motherfucker.
ตาย เนี่ย
Rid of the bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh.
First Up เว็บเติมเกมออนไลน์ที่เปิดให้บริการถึง 24 ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัย เพราะใช้เพียง Open ID ในการเติม ไม่ว่าจะเป็น RoV Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้ที่นี่เลย First Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม แอดมินต้น TP7 เพจบริการซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน ใครกำลังมองหาไอดีคุ้มๆ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาดีเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
เกม ดันสกิน
ไอ้บ้าว่าแล้ว
เฮ้ยเล่นเกมละ เล่นเกมแล้วต้องปิดนะเดี๋ยวมันจะรำคาญหรือเปล่าใช่ปะผมปิดนะ ใช่ปะเดี๋ยวคนดูรำคาญเพลงนะเดี๋ยวแบบเล่นเกมก็แบบอ่ะแล้วเสียงเกมกูไปไหน ลืมเปิด
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話。
เฮียโอมามาช่วยฟาร์มด้วยโอ้
เนี่ยลัมเบอร์ก็เหมือนช่วยฝามันนะ
次元山。
ไอสัตว์
はっ。
อ๋อจัดดังๆเลยโอเคมาเปิดต่อ
行け、アレス。
อุ้ยเดี๋ยวมันเยอะเกินไปละ ระวังไงไหว
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。次元山。
อันนี้เจ็บอ่ะอันนี้เจ็บมากเจ็บมากบนเจ็บหมดทุกตัวเลย
行け、アレス。
ดังขึ้นหรือยัง กลัวมันดังกบเสียงพูดเสียงเกมไงก็แบบบางทีแบบ ไม่รู้ไงแบบไม่รู้ว่าชอบฟังดังๆ สวัสดีครับผมยาใส่ตัวอยู่กับ แพนด้า
これから
แล้วผมมาซ้อนเพื่อนครับ
อย่า
あのエリアは俺、アレス、
ผมแล้วก็กระโดดดักไปสิ first blood ครับผม
みんなやっちまえ。
เฮ้ยมังกรเสียเราดาวนะ
อะไรเดี๋ยวดักได้จัดการให้
วิโอมาเข้าทำไมโอมา
สีน่าจะฟาร์มบลูใช่ปะ
行け、アレス。これこそ
เสร็จกู
俺の力にふさわしい。
แพนด้ามาดูให้เพื่อนปะเนี่ยโอ้กูตาย
รอบหนีได้ไหม
ฟิวฟิวฟิวอาริสึ วิ่งวิ่ง
หนีหนักเกินไปโดนหนักเกินไปว่ะ
ไม่ดูบลูให้อ่ะ นั่นมันเอาคืนดิ
ดูไม่ได้มันโดนเยอะเกินมันโดนสี่ตัวเลย
เอ้าแล้วยานกูไปไหนวะเนี่ย ไปไหนก็ไปเถอะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวข้ารับเว็บให้เอาเว็บไปไหนวะ ตัวมันม่วงตีตายหมดละ Very good
行け、アレス。
จะกดธรรมดาไหมอยากเล่นฟอร์เรน กดได้กดได้
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ก็คนดูไง
そもそも無理な話。
แฟนจะเล่นฟอร์เรนน่ะ เฮ้ยแต่เขาต้องลงตีมก่อนเที่ยงคืน
あの女二人に
แค่จบพอดีเกมนี้พอดีไงเกมท้ายพอดี
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
อะไรแบบ ลงก่อนเที่ยงคืน
แตกอีกหนึ่ง
โอ้โหเกมนี้มาว่ะ
行け、アレス。
เฮ้ยอ้าโดนยกกูแตกเลยอีเวน เอ้าเฮ้ยผมไม่แตกผมไม่แตก
เอ้ามันไม่แลกเลือดก็ไม่เห็นมีใครบอกเลยเนี่ย
เออไม่คอเกมเลยอ่ะ
ที่โปอุตส่าห์เข้าไปนึกว่าแลกเลือดไปแล้ว
เสียบรูเลยว่ะ
เดี๋ยวโดนยิงต่อ
แพนด้ามันกลับเลนปะวะ
เดี๋ยว บนแตกแล้ว
余裕だ。次元モンスターと
เวลาอะไรเนี่ย
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
<laughs> เอาคืน
บนมันไม่มีใครเคลียร์เลยเหรอ เข้า
ลุงอะไรลุงเริงลุงเริงคืออะไร
เองไง
เอาเอกมาครับเล่นมาครับเล่น
これから。
โอ้ยโอ้โห
เอ้าเอกไม่ยิงมันจรวดใส่มันล่ะเอายิงไม่โดน
ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยตรงนั้นเมื่อกี้
โอ้ แพนด้าอย่างอือเลยสัตว์อติไปโดนกูหรือว่ากูพิ้วเกินไปวะ
โอ้กลางแตก
เวลาผ่านไวยังวะ ไวเกินกำลังตีมหนุกๆเลย อะไร
力がみなぎってくる。
ดูเบียร์อัตเตะจะสะบัดอัตเตะอัตเตะจะรู้ทัน โหเพื่อนเซฟเยอะถอยดีกว่า ค่าสินได้ปะสินมันดูเกิดยังไงไม่รู้
โอ้โหถ้าฆ่าได้ก็ดีอ่ะฆ่าไม่ได้
アレス、みんなやっちまえ。
ดูดิเฮียทุเรศจัด
4,300อ่ะ
เอ้าไอ้เฮียไม่มีใครมาซ้อนด้วยลืม
ถ้าสิ ตาย เนี่ยตาย
อ้าวอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย ช่วยกี่ทีแล้วนะกูสั่งเมื่อกี้ตันให้ถ้าไม่ตันให้ตายแล้ว
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ไอ้เฮียกูรอดได้ไงวะ
そもそも無理な話だ。
มันก็เป็นเพราะความพิ้วของผมเองนะ
ร้องก็
มึงห้าวเกิน
ช่วยเรา
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะทำห้าว
เฮ้ยเอกมีสิทธิ์มาบอกเอ้ยไม่มา
โดนจำกัดสเปซเฉยเลยเกมนี้
どこもかしこも次元の力の
รู้สึก
เฮียแล้วโอ้โห
เล่นได้ไม่ทั่วแมปเลยวะต้องแบบคอยหลบหนีหลบหนี
แต่มันต้องมาโถมล่างแน่พอดูล่างเดี๋ยวเป๊ะขึ้นมาเลยครับกลางมาโคตรเป๊ะอะ
ดูไอ้เหี้ย
行け、ア レス。
skill check เยอะจัด
はっ。
ไอ้เหี้ยยืนตรงนั้นด้วย
โอ้โหเอวตา
余裕だ。はっ。
เอ้าโดดไปนู่นเฉย
เฮ้ย
แตกอีกหนึ่ง
これこそ
เฮ้ยลาดาร์กได้
俺の力にふさわしい。
<laughs> ซินโกแน่
เฮ้ยมันจะตายมันแลกเลือดนะแลกเลือดนะแลกเลือดนะ
ผมอ่ะ
โอ้ว่างโอ้ว่าง
แต้มดิ
คิวโอ้โหแล้ว มันโดนดาร์กยกว่าสกิลหนึ่งล้านดาร์กเลย เมื่อกี้ถ้าแบบ
アレス。
ดาร์กสกิลหนึ่งโดนมันเมื่อกี้มันตายแล้ว
ฮัลโหล
ไม่ถ้าของเท่ากันไงมันก็
ฮัลโหล
アレス、
ไม่ฟังเลย
みんなやっちまえか。
สลับ
2,000
俺を倒したい。
ก็เล็กลง
โอ้2,000 ได้ดาบแดงพอดี
まだまだだ。
วันนี้มาช้าเพราะว่ามัวแต่เก็บหลังนะ
ไอ้ลัมเบอร์ฟิกยกอะนะ
行け、アレス。
ตัวเล่นบนนะ
ทีเนี้ยมันจะมีพี่ที่เขาแบบฟิกเรื่องความรู้สึกก็แบบว่าของเขาจะเขาเยอะ เขาจะซื้อ อืม แล้วเชื่อไหมว่า ยังไงก็ติดโควิด พี่ก็ไม่เข้าหรอ
行け。
เออ
แต่เขาก็กลับแล้ว
เดี๋ยวเราซ้อนได้ปะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เนี่ยเราได้ดาวเราซ้อนกันได้
เขาจะหลับ
行け、アレス。どこもかしこも次元の力の匂いがするな。これこそ俺の力にふさわしい。
เฮ้ยไอ้นั่นขึ้นไอ้นั่นอะอะไรนะ ไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะไอ้ซินเออซิน
เอาเราไม่ตีกูอ่ะ
นี่ไงเรียกกูเลย
ควาย ซินถ้าซินมันว่าเดียโปเดียจะทำไง
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
เมื่อกี้เดียไปฟันลมเล่นตรงนั้นอะทั้งที่ซินมันมั่นใจ
なんでわからない。
อุ้ย
มากๆว่าเดียไม่รู้
อุ้ยถ้าไม่ฟิกออกเมื่อกี้ตายแล้ว โอ้ยิงสองนัด
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
อุ้ยแต่โลบ้างนะ บ้า แต่ก็ไม่ไหวเลยทีนี้
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ไม่มันเห็นอะ ไม่แปลกตัวตีขนาดนั้นอะ
行け、アレス。
มาขึ้นไม่หานะ
มันไม่เอาดัก
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
โอมาไม่ไปดูอ่ะ
余裕だ。
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ตาย
このエリアは俺が
เว้ยจะตายแต่ว่า
ไอ้ยาดูตุ๊กตาดี
ติดแล้วเดี่ยว
アレス。
หาอะไรนะเธอ
ตีแรกเลือดตีแรกเลือดตีแรกเลือดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ว่างเปล่า
ก็เนี่ยกำลังเล่นอยู่
ช่วยด้วย
ขอเล่นอยู่เหรอโอเค
ใช่ใช่
ช่วยด้วย
เธอว่าอะไรนะเมื่อกี้
วิธีแรกเลือด
เขาบอกว่าไหมดูแชทหน่อยส่งตุ๊กตาไปให้ดู
เออเดี๋ยวเล่นจบเอาแบบโอ้ยเชี่ยโดนลาบาฟ้าเธอ
เฮ้ยทีมเราสมัยไทยกรอบแปลกๆนะ
次元モンスターと
โฟกัสเกมก็ได้นะ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
เล่นจบแล้วค่อย
ที่สองน่าจะ
ค่อยมาสนใจกันก็ได้
โอ้ยช่วยโอตัง10,000อะสู้ไงอ่ะ
เดี๋ยว
ก็รู้แหละว่าแบบ ว่าเธอต้องเล่นเกมก่อนเขา
แทนที่ อ่ะ ของยกขึ้น
โอ๊ยหัวว่ะ
ว่ามันจะได้ข้ามมันจะได้ข้าม
เดี๋ยวระวัง
โซจูไม่เห็นอร่อยเลยเธอโกหกเขาอะ
แต่ทำเสร็จค่ะ
ฮะ
โอเคแล้ว
โกหกอะไรนะ
เธอโกหกเขาแหละว่าโซจูอร่อยไม่เห็นจะอร่อยเลย
ไปแพ้หน้าโดด
มันก็อร่อยถ้า
เอ้า
どこもかしこも次元の力の
แบบอยาก กินจริงๆเนาะ
โซจูเรียกว่าของเราค่ะ
匂いがする。
นู่นนี่นั่นอ่ะถามว่าเด็กพวกนี้เข้าอยากเข้า
โอ๊ย
เขาว่า
行け、アレス。アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ยอันนี้ขอเคลียร์นี่ก่อนนะนะ
感じすべてを凌駕。俺の圧倒的な力を。余裕だ。俺を倒したい。まだまだだな。行け、アレス。
เอาเราได้นะได้ป้อมอ่ะ สามอ่ะ3-5อะไรก็ไหวอะ
アレス、みんなやっち感じた。すべてを凌駕。アレス。
ไปจบเลยจบเลยจบเลยนะ
วู้ฮู้
เรียบร้อยนี้เนี่ย ก่อนได้คืน9 นาทีแล้วก็พัก
อืม ไอ้เหี้ยแบบนี้แบบจังหวะรอดคือแบบว่าจังหวะนั้นดีรอดได้ไงวะเอกไม่ได้โฟกัสเลยใช่ไหม
ดูอยู่ดูอยู่เอกอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอ้ยเอกเป็นคนช่วยเดียหรือเปล่า
ก็เอกเข้ามาอันติอยู่ไง
เออแบบว่า
ถอด
ยังไงก็ตาย100%เว้ย รอดได้ไงวะ อ๋อพอดีแบบเปอร์เซ็นต์รอดมี101%เลยรอดไง
รู้ว่าเกมนี้เอกไม่ค่อยได้ทำอะไรเอกเล่นไม่ได้อะแบบมันเกิดเกินอะ แต่แบบพยายามทำเวฟอย่างเดียวพอ เนี่ยหรือ MVP ทำร้ายป้อม เที่ยวไฟสี่อ่ะไฟแค่สี่อ่ะไฟ17
อ๋อเหมือนกำลังดูคลิปอยู่เลยเหรอชิคกี้ stream ยังไงให้เหมือนดูทำคลิปอ่ะโอ้โห ทำได้ไงวะ
อะไรใช่ป่ะพังเลยใช่ป่ะ
ฮะ
พังเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องลงธีมละ
โอเค
นะเดี๋ยวผมปิดเพลงคุยกับคนดูกัน
เอ้ยมัน
combo nakroth ง่ายกว่าหยานเยอะก็จริงครับหยานมันต้องแบบมัน ต้องลำปะแบบไม่รู้อะไรกดอะไรบ้าง ฟึบฟึบฟึบ ตอนนี้แรงแปลกๆใช้ rune อะไร rune นั้นน่ะ rune เดิมเลยที่ผมย้ำๆไปอ่ะ